สุดยอดครับ มันอีหลี มื้อวานนี่ก็ตกครับ มื้อนี้ก็ตก ตกคักตกแน่ดอก หนึ่งตัวนี้ ไข่เต็มท้องครับ ต้มเปื่อยๆ เบิ่ง ไข่เต็มท้องครับ